สวัสดีค่ะพบกับ ทันโลก EXPRESS ค่ะวันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะจอยเช่นจิตเช่นเคยค่ะสำหรับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะตอนนี้กำลังจับตากันเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกำลังพิจารณาว่าอาจจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 เข้าไปประจำการในน่านน้ำตะวันออกกลางนะคะก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันเข้าไปที่อิหร่านอีกด้านหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เพิ่งจะเริ่มต้นเจรจาเรื่องของนิวเคลียร์กันค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Axios สื่อออนไลน์ของสหรัฐเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินชุดที่ 2 ไปยังตะวันออกกลางเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการทางทหารถ้าการเจรจากับอิหร่านล้มเหลวค่ะ ก่อนหน้านี้ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์การเจรจาระดับสูงด้านนิวเคลียร์ระหว่าง2ประเทศเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแต่ว่าสหรัฐได้ใช้แรงกดดันทางทหารต่ออิหร่านไปพร้อมกันโดยส่งเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS Abraham Lincoln ไปยังทะเลอาหรับใกล้ๆกับอิหร่านนะคะทรัมป์บอกว่าทั้งสองฝ่ายจะทำข้อตกลงกันได้หรือเปล่าสหรัฐ ก็ต้องทำอะไรที่รุนแรงเหมือนในครั้งก่อนหน้าซึ่ง นี่เป็นการกล่าวถึงสงคราม 12 วันนะคะย้อนกลับไปวันที่ 13 มิถุนายนปีที่แล้วที่สหรัฐร่วมมือกับอิสราเอลโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ในอิหร่าน อย่างไรก็ตามผู้นำสหรัฐยังแสดงทัศนคติเชิงบวกเกี่ยวกับการหาทางออกทางการทูตค่ะโดยบอกว่ารัฐบาลอิหร่านต้องการทำข้อตกลงอย่างมากและเป็นการเจรจาที่จริงจังกว่าการเจรจาครั้งก่อนๆเนื่องจากภัยคุกคามทางทหารนอกจากนี้ทรัมป์บอกด้วยว่าไม่เพียงแต่โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นไปได้ที่ข้อตกลงจะครอบคลุมถึงคลังขีปนาวุธด้วยโดยคาดว่าการเจรจาทวิภาคีรอบที่ 2 จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Abraham Lincoln ปัจจุบันประจำการอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของกองบัญชาการกลางโดยเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ได้รับความคุ้มกันด้วยเรือพิฆาตอีกหลายลำและติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลโทมาฮอคค่ะนอกจากนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐยังกำลังหาทางส่งยุทโธปกรณ์เข้าสู่ตะวันออกกลางเพิ่มเติมทั้งเครื่องบินขับไล่แล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่อิหร่านเขาได้จัดพิธีรำลึกครบรอบ 47 ปีการปฏิวัติอิสลามมีการเอาโดรนเอาขีปนาวุธมาจัดแสดงในงานนี้ด้วยนะคะประธานาธิบดีมาซูดเปเซสเคียนได้ขึ้นกล่าวปราศัยบนเวทีโดยย้ำว่าอิหร่านไม่ต้องการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์และพร้อมจะให้ตรวจสอบแต่ก็จะไม่ยอมรับข้อเรียกร้องที่เกินขอบเขตรวมถึงจะไม่ยอมจำนนต่อการคุกคามหรือว่าความอยุติธรรมใดๆที่เกิดขึ้นกับอิหร่านค่ะ สหประชาชาติเปิดเผยนะคะว่าจะเริ่มถอนทหารรักษาสันติภาพในเลบานอนช่วงปี 2027 นะคะหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติไม่ได้ต่ออายุของหน่วยงานทหารดังกล่าวและสาเหตุหนึ่งก็มาจากเรื่องของการขาดแคลนงบประมาณด้วยค่ะ กองกำลังรักษาสันติภาพชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในเลบานอนหรือว่ายูนิฟิลก่อตั้งขึ้นนะคะในปี 1978 ได้รับฉันทานุมัติจากคณะมนตรีความมั่นคงให้ขยายเวลาปฏิบัติการเป็นครั้งสุดท้ายในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แล้วก็จะสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ในปีนี้ โดยทั้งอิสราเอลและสหรัฐสนับสนุนให้ยกเลิกกองกำลังดังกล่าวโดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มองว่าเป็นความสิ้นเปลืองด้านงบประมาณแล้วก็ล้าสมัย เนื่องจากเลบานอนสามารถควบคุมดินแดนที่เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ได้ค่ะ ซึ่งหน้าที่ของหน่วยยูนิฟิลนะคะก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคม 2026 นี้ และจะต้องถอนกำลังออกไปภายใน 1 ปีโดยทางยูนิฟิลจะต้องทยอยส่งมอบฐานที่มั่นให้กองกำลังภายใต้สังกัดรัฐบาล
Para venir desde esta zona y los suministros desde Tiro y todo al sector
เลบานอน การ ถอนทหารยูนิฟิลออกไป จากเลบานอนยังมีสาเหตุมา
y donde Israel está ahora mismo
จากสถานการณ์ด้านการเงินของสหประชาชาติเองด้วยค่ะทีมโฆษกของ
todavía.
UN เปิดเผยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะว่ายูนิฟิลต้องลดจำนวนทหารลงไป 2,000 นาย ซึ่งเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากวิกฤตการเงินขององค์กรและมาตรการรัดเข็มขัดที่บังคับใช้กับทุกภารกิจ ปัจจุบันนี้ยูนิฟิลมีทหารรักษาสันติภาพในเลบานอนประมาณ 7,500 นายนะคะจากชาติสมาชิกสหประชาชาติ 48 ประเทศ ซึ่งการถอนกำลังรักษาสันติภาพของ UN เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลว่าภาคใต้ของเลบานอนจะตกอยู่ในความเสี่ยงที่เผชิญการสู้รบครั้งใหญ่ระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2024 แต่ว่ารัฐบาลอิสราเอลก็ยังโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนเป็นประจำนะคะรวมไปถึงมีการกระทบกระทั่งกับทางยูนิฟิลอยู่หลายครั้ง อันโตนิโอ โกเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ
Global problems
ระบุผ่านจดหมายถึงเอกอัครราชทูต
will not be solved by one power calling the shots.
ซึ่งลงวัน ที่ 28 มกราคมที่ผ่าน มา
Nor will they be solved by two powers carving the world into rival spheres of influence.
บอกว่า เมื่อ สิ้นปี 2025 มียอดเงินสมทบที่ค้างชำระสูงเป็นสถิติใหม่ถึง
It is important to accelerate deliberately and with determination.
1.57 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 50,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่านะคะ ถ้าเทียบกับปี 2024 แม้ว่าจะมีประเทศสมาชิกมากกว่า 150 ประเทศที่ชำระเงินสมทบครบถ้วนแล้วก็ตาม การขาดแคลนงบประมาณของสหประชาชาติเป็นปัญหาเรื้อรังที่สะสมมานานค่ะ เนื่องจากสมาชิกบางประเทศไม่ชำระเงินสมทบภาคบังคับครบถ้วน ขณะที่บางประเทศก็จ่ายช้า ทำให้ UN ต้องดำเนินมาตรการรัดเข็มขัด ทั้งการชะลอการจ้างงานใหม่ รวมไปถึงตัดลดค่าใช้จ่ายในหลาย ๆ ด้านค่ะ ไปดูที่เมียนมากันหน่อยนะคะสื่อท้องถิ่นเขารายงานค่ะบอกว่ามินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาถูกกองกำลังต่อต้านรัฐบาลโจมตีด้วยจรวดนะคะระหว่างที่เขาไปเกาะประกอบพิธีกรรมเป็นพิธีไสยศาสตร์เพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายที่กองบัญชาการกองทัพเมียนมาเคราะห์ดีหลบหนีได้ทันนะคะและตอนนี้หลบหนีเข้าไปที่มันดาเลเพื่อความปลอดภัยแล้วค่ะ สำนักข่าวอิรวดีซึ่งเป็นสื่ออิสระของเมียนมาเปิดเผยว่าพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาหลบหนีการถูกโจมตีด้วยจรวดรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดในระหว่างการเดินทางไปทำพิธี ยาดายาซึ่งเป็นพิธีไสยศาสตร์เพื่อปัดเป่าความโชคร้ายนะคะโดยมินอองไลน์หลบหนีไปที่เมืองมันดาเลเพื่อความปลอดภัย แหล่งข่าวภายในกองทัพที่กรุงเนปิดอร์ระบุว่าหน่วยบัญชาการกลางกองทัพเมียนมาหรือว่า CMC ซึ่งมีฐานบัญชาการอยู่ในเมืองหลวงของเมียนมาถูกโจมตีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 27 มกราคมค่ะก่อนหน้านี้มินอองหลายเขาก็ใช้เวลานะคะในการเตรียมการพิธีกรรมดังกล่าวตลอดทั้งคืนก่อนที่จะเดินทางมาเพื่อทำพิธีตามฤกษ์ในเวลา 4:41 น.เพื่อให้ตัวเขาโชคดีมากขึ้นในการปกครองเมียนมาหลังจากที่ผ่านพ้นการเลือกตั้งไป แหล่งข่าวบอกว่าจรวดได้พุ่งโจมตีเข้ามาในกองบัญชาการกลางแต่ว่าพลาดเป้ามินอองไลน์อย่างหวุดหวิดนะคะซึ่ง ทางมินอองไลน์เองก็อยู่ในสภาวะตกใจแล้วก็หมอบลงกับพื้นโดยกองกำลังฝ่ายต่อต้าน BWM ออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีค่ะเพราะว่ามีการโพสต์ใน Facebook ระบุว่าได้ใช้จรวดขนาด 107 มม.ใส่กองบัญชาการกลางเมื่อเวลา 4:30 น.ในวันที่ 27 มกราคมทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนนะคะแต่ว่าไม่ได้ระบุว่ามินอองไลน์ได้รับบาดเจ็บด้วยหรือเปล่าแต่ย้ำว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นความตั้งใจเพื่อเด็ดหัวมินอองไลน์การโจมตีนี้นะคะก็ เกิดขึ้นหลังจากที่ทางมินออนไลน์หายหน้าหายตาจากสื่อเป็นเวลา1สัปดาห์ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ มินอองไลน์เขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 3 กุมภาพันธ์โดยเข้าพบกับเซอร์เกย์ชอยกูเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียซึ่งนั่นก็ทำให้ข่าวที่ว่าเขาเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บ ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดรวมไปถึงเจ้าตัวยังเดินทางไปรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่มหาวิทยาลัยย่างกุ้งอีกด้วยค่ะ ท่ามกลางแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาตอนนี้คิวบาได้รับผลกระทบเรื่องของเชื้อเพลิงนะคะถึงขั้นว่าทางการต้องออกมาประกาศเลยค่ะว่าณตอนนี้ไม่มีเชื้อเพลิงเพียงพอสำหรับสายการบินต่างๆคือเตือนนะคะว่าใครที่บินเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีน้ำมันเติมสำหรับการบินเข้าออกในประเทศแล้วซึ่งเรื่องนี้ค่ะรัฐบาลคิวบาได้เผยแพร่เป็นประกาศนะคะแจ้งไปยังสายการบินต่างๆรวมไปถึงแจ้งถึงตัวนักบินเมื่อคืนวันอาทิตย์โดยเตือนว่าสนามบินทั้ง 9 แห่งทั่วประเทศรวมถึงท่าอากาศยานนานาชาติโฮเซมาตีในกรุงฮาวาน่าจะไม่มีน้ำมันเชื้อเพลิงให้บริการตั้งแต่วันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคมความเคลื่อนไหวล่าสุดของคิวบาเกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์
No, it's a failed nation.
ทรัมป์พยายามขยายอิทธิพลกดดันภูมิภาค
Venezuela, and they're not getting any money from anywhere.
ลาตินอเมริกาอย่างหนัก
It's a failed nation.
แล้ว ก็ตัดช่องทางการเข้าถึงแหล่งน้ำมัน
Mexico is going to cease
หลักของคิวบาในเวเนซุเอลาและ
sending them oil.
เม็กซิโกอย่างสิ้นเชิง
I'd like to take care of the people that are here from Cuba.
ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะทรัมป์ก็เพิ่งลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อบังคับใช้ภาษีศุลกากรกับสินค้าใดๆก็ตามที่นำเข้าจากประเทศที่ยังคงขายหรือว่าจัดหาน้ำมันให้กับคิวบานั่นทำให้วิกฤตพลังงานในคิวบายิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก
We have
มาตรการแบ่งสรรปันส่วนพลังงานล่าสุดของคิวบาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินระยะสั้นในภูมิภาคแต่นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ค่ะสำหรับเส้นทางบินระยะไกลจากประเทศต่างๆเช่นรัสเซียและแคนาดาซึ่งเป็นตลาดสำคัญของเศรษฐกิจท่องเที่ยวของคิวบาและเมื่อวันจันทร์สายการบินแอร์แคนาดาได้ประกาศระงับเที่ยวบินไปยังคิวบาแล้วนะคะในขณะที่สายการบินอื่นๆก็ประกาศเตือนเรื่องความล่าช้าและต้องไปแวะพักที่สาธารณรัฐโดมินิกันก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังกรุงฮาวาน่าค่ะ